อย่างงี้เออแผลแค่เนี้ย พวกมันคุยแหละไม่บอกกูทำร้ายตัวเองเลยอ่ะ เหี้ย เหมือนกับที่มึงเคยเอาไปติดคุกไปร้อยคน แล้วบอกมันทำร้ายตัวเองมันเอาของอยู่ในกระเป๋ามันเองเนี่ย
เฮ้ยลุงเมื่อยแล้วนะไอ้ลุงอยู่
ผมถึงไม่ลงไปไงลุง
เออเออ
ไอ้เหี้ยแล้วนี่เราลงไปแล้วมึงเอาของไปแล้วเอายาบ้ามายัดกูเอาควยอะไรมายัดกูอ่ะ
มาไม่มียัดไม่ได้แล้วกางเกงแค่นี้ยัด
เอาน้ำมาให้กูแดกไอ้สัตว์ ไอ้เหี้ย
ลูก
ไอ้แม่เย็ดแล้วมึงไม่บอกว่ากูเป็นคนทำไอ้เว้ย ข้าราชการคุย
เดี๋ยวตำรวจเขากลับแล้ว
หวยงั้นไอ้แม่เย็ดตัดได้เงินมึงก็เอาไอ้เว้ย พอมีสื่อมาไม่เห็นอยู่ไอ้ตัดเหมือนในคุกเลย พออยู่กันเองมึงปวดเก่งไอ้สัตว์เอ้ย
กลายเป็นดวงแล้วพอพอพอ
มึงรับเงินคุยมึงไปตรวจสอบไป หรือไปค้นไปตั้งด่านเนี่ยเหี้ยเงินที่มึงได้มึงเคยเอาเข้าหลวงหรอวะ
เออ ลงมาเลย
ไอ้สัตว์ในคุกเนี่ยกูด่าไปทิ้งแล้วข้าราชการโดนย้ายไปกี่คนมึงคิดว่าออกมาข้างนอกมีกูคนเดียวในคุกกูมีเป็นร้อยคน
พอแล้วไม่พูดไม่พูด เบิร์ด
ที่ไปเอาผิดพวกมึง ไอ้สัตว์แต่ข้างนอกมีกูคนเดียว มึงคิดว่ากูเอาผิดมึงไม่ได้ ไอ้แม่เย็ดถามว่าในคุกกูแหกแหกหักนี่เพราะอะไรไอ้สัตว์ เพราะกูดูถูกพวกมึงแบบเนี้ย พวกมึงมากล่อมมาเล้าโลมเนี่ยเฮ้ยไม่เอาผิดไม่เอาผิดพอลงไปมึงยัดของใส่เลย มึงให้นู่นให้นี่แดกเลย เออ ไอ้สัตว์พอให้แดกปุ๊บมึงบอกกูผิด ไอ้เหี้ยแล้วติดคุกอยู่ทุกวันนี้ยังไม่ปล่อยเป็นร้อยคนที่จันเอ้ยที่ตราดเอ้ยที่ชนเอ้ยกูภาคตะวันออกกูไปอยู่มาสี่ห้าคุกแล้ว ไอ้เหี้ย
มามามา
มันบอกว่ามึงไปยัดมันไอ้สัตว์มึงจับมันไม่ได้ มึงไปยัดมันแล้วมึงก็เอาทรัพย์สินของมันไปเอารถยนต์มันไปเอาเงินมันไปแต่มึงเอายาบ้าใส่มันสิบยี่สิบเม็ดมันก็ติดคุก เว้ย จริงไม่จริงเว้ย แล้วมึงก็เอาพวกมึงไปเป็นพยานเองไอ้สัตว์ลูกมึงอยู่อ่ะ ไอ้เหี้ยลูกเมียเขาก็ลำบากเขามึงเนี่ย เว้ยติดคุกไอ้เหี้ยคดีเสพ
ไปไว้เดี๋ยวฟังอย่าโยน
ติดคุกคดีเสพไม่ต้องติดเดี๋ยวกูเย็ดทิ้งแล้วปล่อยสัตว์เจอหลายคนแล้วเล่าให้กูฟังอ่ะ
โยนไป ฟังหมด
สัตว์
หยิบท้ายเฮ้ย
มึงอย่าคิดว่ามึงไม่เหี้ยนะ
เดี๋ยวมันจะมาเฉือนคอลุงแล้วไง
ตีหนึ่งตีสองคุยไปตรวจเวรไอ้สัตว์ถ้ามึงไม่เสพมึงอยู่ได้ไงวะมึงกล้าไปตรวจเยี่ยวไอ้แม่เจ็ด
เออจริงเว้ย
เว้ย
เออ
ตีสองตีสามมึงมายืนเห่ายืนหอนอยู่มึงไม่ง่วงมึงไปตรวจเยี่ยววะ
อ่า
ไอ้สัตว์
เออเว้ย
เว้ยผู้เจ้าคุย
มีเหตุผลเออมีเหตุผลมีเหตุผล
เออมันกลับกลับ
ไอ้เหี้ยอยู่หาพ่อมึงอะตีสี่ตีห้า มึงไม่เสพมึงอยู่ได้ไงวะทั้งคืน
เออ
มึงไปตรวจเยี่ยวเปล่า
ไปแล้ว
ตรวจเยี่ยวแม่งเปล่าตรวจเยี่ยวนั่นเจ็ดแม่งเปล่า เว้ย
เขาบอกเขาบอกเฝ้ามึงไม่เฝ้าเบิร์ดไม่ได้ตังค์ว่ะไปดีกว่า
ตัด ตายแต๋วแม่มึงไอ้เหี้ยหน้าบ้านหมายความว่า กูรู้เนี่ยตากูก็บอกกูถึงก้าวแม่อาจารย์พัดก็ถึงก้าวแม่กูรู้ก็รู้เลยเพราะข้าราชการกูคุยมึงเนี่ย รับแดกเนี่ยตนตากูเขามาบอกให้กูมาหาเนี่ย เพราะเขาบอกว่าที่ตำบลนี่สัตว์มีคนหัวคุยอย่างมึงเนี่ย ไอ้สัตว์ คนรู้คุยอะไรวะรู้คุย
ไปแล้วไปแล้ว
มีคุยขึ้นมาบนหลังคาดิตากูก็บอกคนอย่างมึงไม่มีอนาคตหรอก ไอ้สัตว์แดกเอาแดกเอายึดนู่นยึดนี่ก็ไม่เคยเอาเข้าหลวง ตัดแดกเองมายิงกูเขาบอกหลายทีแล้วมึงมาซุ่มยิงเนี่ย ไอ้สัตว์เพราะกูจะเจอคุยอะไร